ตรงนี้จะเป็นพระมารดาดวงดาวหรือว่าเต๋าบ้อนะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือพระมารดาโตมู่หยวนจุนนะครับซึ่งเป็นเทพที่ให้กำเนิดดวงดาวทุกดวงตามความเชื่อในศาสนาเต๋าตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด2ปางด้วยกันจะมีปางประทับบนสัตว์ที่คล้ายกิเลนนะครับเป็นปางกำเนิดดวงดาวและอีกองค์หนึ่งจะเป็นองค์สีทองเป็นปางปราบอสูรสงคราม
อ๋อพระ ตายแล้วนี่ไม่ใช่พระพรหมเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ธัมโมสังโฆนี่เป็นเทวสตรีผู้หญิงนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็มีใครไม่รู้นั่งอยู่ข้างบน
<laughs> ไม่เหมือนกัน ใช่ครับ ข้างบนก็คือจะเป็นหยวนสื่อเทียนจุนหรือว่าเป็นเทพแห่งเต๋า
อ๋อ
ก็คือตามตำนานของเต๋าเนี่ยเชื่อกันว่าพระมารดาดวงดาวเนี่ยครับเป็นอวตารหรือว่าเป็นร่างของเป็นการแบ่งภาคของเทพสูงสุดลงมาเป็นมารดาเพื่อ
อ๋อ มารดาดวงดาว
เกิดดวงดาวในสกลจักรวาลนั่นเอง
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยท่านก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือองค์ที่กำเนิดดาวเนี่ยประทับอยู่บนสัตว์ที่คล้ายกิเลน
อ่าฮะ
ก็จะมีเขาเดียวเรียกว่าเสินเซ่นะครับสัตว์ตัวนี้เรียกว่าเซ่จื้อในภาษาจีนซึ่งเป็นสัตว์แห่งความยุติธรรมดังนั้นเนี่ยครับหน่วยตุลาการหรือว่าสำนักตุลาการก็จะเอาสัตว์ตัวนี้เนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ของสำนักตุลาการในประเทศจีน
อ๋อ
เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่สามารถแยกแยะถูกผิดดีชั่ว
อ๋อ อ่า
ใครที่ทำผิดเนี่ยเขาก็จะเอานอเนี่ยไปข